เตารีด
บ่เข้าเด้
เตารีด
บ่ได้ออกทั่วโลกเด้
เตารีดไฟฟ้ามาคือกัน อ่ะตัวเก่าน่ะปู่เอ้ยจั่งสิมา
เอาพี่น้องมานะคะ เบิ่งพระอาจารย์ทำพิธีนะคะ เนาะ เตารีดคือเก่าพี่น้องเพราะว่าในงวดที่ผ่านมาแตกทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะ
สาธุ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง ปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง ปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง ปูชยามิ อิติสุขโตรังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาปภูมาเทวะแมงเยวังโกสวีกัมปังอุตสังโฆติสุปารมีสวาคูขังอรหังอมพุทโธนะโมพุทธายะคุณพระแม่ธรณีที่รักษาแผ่นดินพระอินทร์พระพรหมพระยมราชนางน้อยเมขลาโตปิแทนคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณพระฤาษีนาโรดคุณพระฤาษีนาไดคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีสิทธิคุณพระฤาษีนาง่วงคุณพระฤาษีนาเสียวคุณ15คุณ18คุณสิ้น10คุณสิ้น227พระองค์คุณบิดามารดาคุณปู่คุณย่าคุณครูบากุครูบาเขาครูบาเหงาครูบาเดิมครูบาอาชีพสอนลูกศิษย์ลูกหาโมคคัลลาจันโทเจ้าจุลมาปรากฏในหูในจักขุตาวานกายทวารแห่งข้าพเจ้าและอุตตกังของข้าพเจ้าและเตารีของข้าพเจ้าด้วยเถิดนิพพานะปัจจโยโหนตุ โอ้เตารีด เตารีดกับไก่คือเก่าเนาะ ไก่ก็ใช้ไปทางกับไก่เนาะ เก้าหู้อีกต่างหาก
ผิดหัวหนึ่งเอาหัวหนึ่งรถ
บ่เคยเออ เพราะมีติดหัวอยู่เด้หัวไก่ นะโมตัสสะยัตตังกังอาราตนังเสนังกุพันยังตังเจอิมานังกายตาเอปิโสภควานะโมติปิโสภควานะโมพุทธายะ อุปกากันนานังกากาพุทธตังกันนานังวาอิมาญานังวาอันติปิโสโกเชนังวะปะอันตปรนังวาอันติขายานังวาอันติปิโคยานะอติเสงกัญจรนังมังตุอัมบะโสนังกาอันติวติกันจันตวานังมาอัมบตินะมัตตทายะอันติปิโสนังกันจนะปิโสยะตังกปะอันติปิโสนาวาเสติ
เอา
อุการสวันทามิเตชะอนิเมมาตตังการปิโสกภวาตติปิภาววันจันตตะวาจิกรุณามะมะอันเตกกจนาวะอันติปิโสโกตุติกิตังจันตปังงันนังวะอันเตกรนังนังเนยิโสนังยัตตะปายติงกังกันจันตวะอันติปิสานังกปะหุวะตาวะอันติปิโหนะกเตเอติมามานะอันติปิหิมานาอัมปัญจตาอันติปิสานังกันจาอันติปิโสนามีนานาวะอันติมะมะมะอันจจันจยีติปิโสตกัจจตมะอันติปิเลเสนังจังจปะอาปะเตเรมิอิโตโตวะกันจัง นามัตตกตาอันติฆานังจตาปิตุโสตาตังจตาอัมปิสุโคนานาวาอันติปิโสนังกันจาอาติปิโตตปาอันติปิหานังกันจาอัมปิโตโสนาวังอาปันโตระนังบาอันติปิโคยันตังกาอปิโทนังกันจาปาอันติปิโสนังกันจาตาอัมปิสุโคนังกันจาตัมปาอันติปิโสนังกะนามัตตกาจันตาอันติปิโสนังกันจาปหานังวาอันติปิโคจักตมาอันติปิโสกัจจเอนิมิโนนามามานาอันตไปโล อุปวายิกาเตเสยคังคัมปตาอันดามาตุปิวิโชมังกวะปฏิโมกุเตตินตินเตยาอันติปิโสนะกันจตาอันติปิมานาวาอันติปิโสนะกันจปะอันติปิโตนะโมเตสังกันทนาวาอันติปิโสนะอาปเจติปิติจังตันตมะอันนามานินุมนุสานังจตาอันติโลโหนาวามนุสา หุมปวาเทนังอันติปิโสนังกันติหิมินังกะอปตะอัมปัญจหานามะอันติปิโสกัจจนาอันติสุกปัญญาโนนะโมเตสังกัจจาอัมปิตถานังวะอัมปิตุโคนานานามานามานามาอัญจปฏิโรนังวะอันติปิโสนะกัจจตามิโนนาวาติโสนาวะอวาติเสตุตังกวาติ สุนาตุเมเตโสโยโกกัมมานานิอิติกุโสนังกันจัตถปะกังไอมินุกุปฏิจิงขายังนังบังบาอันติกาสานังเตเตเตสังกัจจนาอาปะกาลุมนานันังเอสิวาญานังคุกากติอิมินาปาเจโรตุตังบาไอจิกิหานังกตาปรณินิทิติทังยังขังมังนองโนอาปติงโขโยตุอัมปิติปะโคนันตังกจะอันมานังนานาวาอิสิโตจับพุทธตังยังบันนานาจิบิเสกจันทีปิสุนังกจันตาดานในมีตุวัฏฐานานาปฏิโทนันตังกปะอันติเปรนังวะอันติปิยะนะโมอิกกะกันจันติปิสินังกัจจนมนังนาหานังวะอาโกลุลืลาลาลิลีปังตังสาดเดงอปปติดานังวะอัมปติเทนันตงตวติเทนะกัจจหานาวะอันติปิสุกโสนะกันจันนาวะอันติปิโสกุอปัจจนานาวะอิสิปิโสนะโมยุตายะ อุปวะเมเตโสยะอันนวะตังจังจีอิปิสตังกัจจะอันนามานะนังสีรังกรังกะโตโตโตเตตังตัตตปังกัจจะอนิมิโนโนมังมานะอปัตตตาจิอิปิกัสสานังกาอันติปิโสกัจจนิอิปิสังหตตวะอันนิเมนังคาจตตตมมะอันติโกญานะอามานะมานินิเมตุโสนันตตายาอาปาเวสิกาตันตวะอิติวะเตสังสันตหานังวะอันติปิโกญตาอันติปิโตนังวะอันติปรนังวะติติสีนังกะ ยะโตเตสังฆทานาวายโตเตสังฆทานิมิโนนามาโตโสเอปิติตาจัตตถาเตติงกินิวัตถายะตังปะอิวัตถายะตังกิบุหามานะอิปิโสภควานะโมเอกุกปัญญาเอกุทนังเอปวัติติติงปวัติติงติงเตปัฏฐานังอิปิโคนันนาวารัตนังเสนังกาโรติ อย่างเนาะบ่ายมันที่มาช่วงนี้เนาะบัดนี้เนาะ อุ ลานเตโคโยสายากาปัญญาอันติปิโสนังกติอิติตังวามานานันติปิโสนันตันจติอิติสังกัตตังวังอังบรนังวติอินติปิโสนะกันจุตปัจจันตันติอินติปิจัตตังกัจจนะอุจจตานังธัมมจัตตานังจัมเมเสนังกันตนาวาติเสนังกันตุอัมปันตัญญา นามัตตตังกะเอติวิโสยังภูกัญญาวาอันติปิเสโกตุนาวาอันติปิขายาตมาอันติปิกัจจตมิเอติปิโสนังกันจตะอัมปันตทานยันนังเอติโสนะกัมปนเจตวะไอนิมิโนนาวังตังอาปัจโจตตังยีติสังกัจจนามาตุปปัจจเอนินังวะตังกีอิยุสุนังกัมโปชานาวาตาอันติปิโกโสนายะอัตตปะกาชายานานาวาอันติปิโสกัจจตปะหานิมิอิติปิโสนันตันตาจะอันติปตานัมมุรนังตันจะปัมบาอิเยวะมะมามัญญตามิมาตุตะกะเพนาวะมะมามาอันติทิทินินานังวะอัมปะกะสุนาวะอันติบา นะโมนะมาอันตปานะโมนะมานะมัตตันตติอินติปิกัจฉานะบันตาอัมปุสิโสนะกันติปิอินติปิตะกะปัฏฐโนวะอันติปิโสนะเตสังยตาอาราตเตเสนังกาสาบานาเสนาตปาอันติปิเสนากาติปิเสนังอาปัญจุตคานันนาวาอันติปิโสนะกัญญาดาเอวิลาตังกะปัจจุนาวาอันติปิโสนะนามัตตกะสีริเวติติสังกัจจนาวาอันติปิตตาอมกโยนะโมปะกะตปัตตนิเอติกัจจนาวาอันติปิทังนังตังเกอิปิรตตติอิปิโสนัง นามัตตาอันติปิโสยตกะอันติปิโสนะกัจจตะอานิมังลาอปาราธิโกโตโตปเตหินาวาอันตปัฏฐานังนังวาอันติปิโสนะกุกัจจตามาอันติปิโสนะกัจจตปานาวาอันติปิโสกัจจนาวานามาอันตปัฏฐานันนิอิปิโสนะกันจติปิหิเนปิอินติปิสกตปตาเรนังวาอุบาวสีสังกุจอานามาทิโตติยปังกะตนมโนเรยตตตานิบาโหเต
ว่าศูนย์ใหญ่ทำไมเนี่ย ศูนย์ค่ะศูนย์แน่ค่ะบัด โอ้ยลง
ศูนย์ใหญ่บัดนี้
<laughs> ลม
อุกาเตสังติกุวาจตมากาจีนมินังวาตปะอิตินังบุตตตังกปารนังวปิเสวนะกันจตะอันติตมะมะมะมาอันติติเรสุสนังจตบุสานังกาตอิติตุกุวาจตหามะกาบิหุกุวาโกวะยะตตะอัมปิกุกุโคยะตนาวาอันติปิโคยะกันติปิกุโทนามาเตติติสังกัจจนามาอันติปิโกโทนาวาอันติปิโคยะตังอุปวัติติติตังกัจจนามาตาอันติปิติติสังกัจจนาวาอันติปิโคยานาวาอันติปิตกะปัญจันตตาวตินงมาปตานิเนนวะหานังดังไดอิปิโสยะ นามัตถุตะอัมปัญจไทนีนังวาปุตถานังตันติอิติเวสานังกาจะอัตตปันนังมาเตหิโนนาวาหิโนกัมมาอัมปัชนานังหิโนกัมมาอัมปะกะหิโนโกปเตสังกหานาหิโนอปทานาวาอันติปิโสนัจจจาติเนนังกันอุปวัติติสีสังตตายานังวุรนังกตังเสนังจตะอัมปัญจตติมีนังวัตอันติปิโส นะโมปุคาปะอันติปะกุขายะตาอัมปะกุขายะติปิโสวานาอุโสวานะโมพุทธาติ
อ๋อค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะ ออกมาแล้วนะคะ เป็น4ตัวนะคะ เป็นนะคะของนะคะ
เอาดิ
เตารีดนะคะเนาะเตารีดโบราณนะคะเนาะพี่น้องตีเป็นตัวใดนะคะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องคะ
ไปตัดเลนเรา
ที่แน่ๆนะคะเนาะ อันนี้แหละพี่น้อง3กับ0หลังชัดเจนเลยนะคะเนาะตัวนี้พี่น้องเห็นเป็นตัวใดนะคะเอาพิจารณาเบิ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเนาะแต่ว่า3กับ0นี่ชัดเจนเนาะพี่น้อง
เอาตัวนี้ขึ้นแท่น เอาตัวที่กันขึ้นแท่นเลย
ว่าอาจารย์ว่าเป็นตัวใด
นี่เอาตัวนี้ขึ้นแท่นนี่ตัวนี้ขึ้นแท่นเลยเพราะมันตัวเดียวกัน
เอาค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะ เป็นแนวทางนะคะ เตารีดนะคะ โบราณนะคะ เสียงกาที่มีเสียงฝนดังแน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องคะฝนตกนะคะ
ครับ ได้ตัวเลข4ตัวนะครับพี่น้องครับตัวเลขแนวทางจาก
ขึ้นไป เป็น
ท่านพระอาจารย์สวดเช็ดเมื่อกี้นี่ครับ
60
หาพี่น้องเห็นเป็นตัวใดเบิ้งน้ำกันสดๆเลยครับพี่น้อง
60 60แล้วก็93เนี่ย93แล้วก็เอา30ก็ วงกลมสองตัวนี้
เอาเลย
วงกลมสองตัว สามตัววงกลมตัวนี้ไว้ครับตัวนี้ไว้ ก็วงกลมแต่เนี่ยวงเอาวงกลมไข่ก็ได้ วงขนาดไปเลย ก็
เรียนเนาะ
บอ
ค่ะอันนี้ก็เป็นนะคะ ที่พระอาจารย์เพิ่นตีออกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พระอาจารย์เพิ่นตีให้นะคะเพิ่นตีมาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าพี่น้องว่ามาที่พระอาจารย์ตีให้คือตีเองนะคะเนาะ ตัวเลขก็เห็นไปแล้วนะคะ
ครับท่านพระอาจารย์จับให้มานะครับเป็น063 093 60 93 30นะครับพี่น้องเอา FC เฮาแคปหน้าจอไว้นะครับ แต่ว่าพี่น้องถ้าบ่มักบ่ชอบก็ให้พี่น้องไปพิจารณาเอานะครับตัวเลข4ตัวนะครับ ท่านพระอาจารย์สวดจากเตารีดโบราณเพิ่งเซตเมื่อกี้นี่นะครับพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากรับชมรับฟังการสวดของท่านพระอาจารย์สายเขมรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่น้อง เห็นเป็นตัวใดนะครับ แล้วก็ท่านพระอาจารย์ก็ตัดให้แล้วนะครับหวังว่า FC คือจะแคปหน้าจอไว้แล้วนะครับ เป็นบรรยากาศสดๆพี่น้อง บางที่ก็จะอาจจะมีเสียงฟ้าเสียงฝนรินเนี่ยนะครับพี่น้องเด้อเนื่องจากทั้งทำลำไยเฮ้ามีฝนตกนะครับท่านพระอาจารย์เพิ่งสวดเสร็จไปนะครับ พี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้พี่น้องครับถ้าแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเห็นเป็นตัวใดแต่ท่านพระอาจารย์ก็ตัด ตัวเลขให้พี่น้องเข้าไปไว้พิจารณาแล้วนะครับ เพื่อไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 มิถุนายนที่จะถึงนี้เนาะครับเนาะเอาพิจารณาแคปหน้าจอไว้นะครับ พี่น้องครับ เอาสุดท้ายนี่คลิปนี้ก็ให้ตัวเลขพิจารณาเอานะครับให้พี่น้องเฮาสุขๆมันๆร่ำรวยสุขสุขคนสวัสดีครับ